สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเมือ่อสิพาทุกคนมาเห็ดยำกุ้งใส่เส้นร้อนเนาะส่วนวิธีเห็ดเห็ดแนวใดไปหับสมกันเลยก่อนไปหับสมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบอรพาดวิดีโอใหม่ๆก่อนอื่นเมดหันให้นำเห็ดขาวกับเส้นร้อนมาแช่น้ำปะเมียนจัก10นาทีเนาะหลังจากนั้นก็มาค้างหม้อต้มน้ำ ให้โฟตโฟต,โฟตแล้วก็เอาเส้นลอนลงไปลวกลวกบุ๊รหนึ่งเดิบต้องลวกดนจะน้อยเส้นลอนมันสิเลเนาะลวกประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ตักขึ้นได้เลย หลังจากนั้นข่อยก็จะนําเห็ดขาวไปลวกเนาะเห็ดขาวข่อยก็จะตัดเป็นตอนน้อยๆแล้วลวกประมาณสีหนาทีเนาะหลังจากนั้นก็ตักขึ้น,นใส่น้ําเย็นพักเมียนต่อมาก็จะมาลวกกุ้งคือกุ้งเมื่อนี้จะใส่อยู่1กิโลแล้วค่อยก็จะแกะเปลือกใส่ขีล่างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ ในการลวกกุ้งนี่ก็ต้องลวกให้บบให้มันสุกหลายเพราะว่ากุ้งมันสิแข็งนะให้สังเกตเอาเนอยอยาะระยะเวลาค่อยกระบอกโบกได้เพราะว่ามันก็ขึ้นกับกุ้งว่าจ่าไซตัวน้อยตัวใหญ่เนอยอยาะระยะเวลาการลวกมันกะบกคือกันทนะหลังจากนั้นเฮาก็หลังจากเห็นว่ากุ้งสุกแล้วก็ตักขึ้นมานอกน้ําเย็นแล้วก็ไปเสด็จน้ําพักเมี่ยนเนาะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการเกี่ยมผักคืออันกระลดนี้ค่อยกระจามาขูดเป็นเส้น,นยาวๆแบบนี้เนาะค่อยจะใส่กระลดนี้ประมาณ3หัวต่อมาแล้วนําหอมหัวใหญ่มาซอยเป็นตอนบางๆเนาะเพราะว่า สำหรับข่อยแล้วข่อยถ้ากินตอนใยแล้วมันสิมีกลิ่นขึ้นดังฮะนะข่อยก็เลยมักเป็นตอนบางๆแบบนี้แล้วก็หอมหัวใหยนี่ข่อยก็ใส่บ่หลายใส่เครื่องหัวนี่ก็พอแล้วเนาะหลังจากนั้นก็อันจะมาซอยอหมักเพชร อ่ยวงนี่เนาะอันนี้ใส่เพื่อเพิ่มสีสันซื้อๆเนาะถ้าไัยโบมีนี่กะโบใสก็ได้นี่เขาก็มาแกะเอาแกนมะเพชดออกให้มันเมิดเนาะหลังจากนั้นก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆบางๆแบบนี้เนาะ ต่อมาสิมาเกียมเห็ดนำยำเนาะใส่กระเทียมประมาณห้าหกกีบแล้วก็หมักเผ็ดตามใจมากเลยไผ่หมักเผ็ดสำใดงเนาะหลังจากนั้นก็ตำตำตำให้มันมุนอ,อันนี้นี่้ามันไผ่หมักกระเทียมดองสาม,มารถใส่กระเทียมดองใส่นำก็ได้เนาะหลังจากนั้นก็ตักหมักเผ็ดกระเทียมทีเขาตำแล้วกีนนี่นี่ใส่ถ้วย หลังจากนั้นก็ใส่แป้งน,นัวอันนี้ก็แล้วแต่ความมักเนาะภายมักก็ใส่โบหมักก็บ,บกก่บ,บตองใส่เนาะแล้วก็น้ำตาล50กรัมน้ำปลา50ากรัมแล้วก็น้ำหมักนาวค่อยใส่คือค่อยเฮ็ดยำนี่ค่อยจะใส่น้ำตาลน้ำปลามักนาวปริมาณซ้ำกันหมดเลยเนาะแต่ละเทือค่อยเห็ดนี่ค่อยจะใส่ปริมาณซ้ำกันหมดทั้งสามอย่างหลังจากนั้นก็ใส่ซอสหมัก เผ็ดเนาะซอสยี่ห้ออย่างกระไดหลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากน่าก็สิมาเกี่ยมคนยำเนาะเฮาจะเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เฮาเกี่ยมใปนั้นลงไปในซามใหญ่เพื่อจะสะดวกในการคนนะหลังจากนั้นก็เทน้ำยำลงไปเลย หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วที่สำคัญก็คือหลังจากที่คนเข้ากันดีแล้วก็อย่าลืมซิมรสชาติเนาะอ่าปรุงตามใจมากเลยเพราะว่าแต่ละคนกินรสชาติบ่คือกันเนาะหลังจากปรุงรสชาติตามใจมากแล้วก็จะเอาหัวสินไคซานารีหอมบัวหอมป้อมลงไปเลยแบบนี้ หลังจากนั้นก็ค้นให้เข้ากันอีกาบหนึ่งแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยถ้าภัยมากวิดีโอของข่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ในเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย